ครับทุกท่านครับวันนี้นะครับตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนิดนึงนะครับมีหลายๆท่านคอมเมนต์ถามว่า อยากเห็นนะครับตัว PCX หนึ่งหกศูนย์ ตัว sport นะครับกับตัว abs นะครับอยากให้พาดูนิดนึงนะครับว่าความแตกต่างมันต่างกันจุดไหนบ้างนะครับ นอกจากราคานะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจัดให้นะครับ เดินดูรอบคันนะครับ ความแตกต่างที่มองเห็นนะรูปทรงดีไซน์ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับตัว abs เลยนะครับ นี่ ก็จะต่างมีสติกเกอร์นะครับ คาดด้านหน้านะครับตัว abs ไม่มีนะ สติกเกอร์ Honda ด้านหน้านะครับตัว sport เป็นสีแดงนะครับ ตัว abs เป็นสีขาวนะครับ ขนาดล้อนะครับเท่ากันนะครับ เป็นเบอร์ ยางหน้าเป็นเบอร์ร้อยสิบทับเจ็ดสิบขอบสิบสี่นะครับเป็นดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลัง ก็ระบบ abs มีแค่ล้อหน้าล้อเดียวนะครับ ยางตัวนี้เป็นยาง tubeless นะเป็นยางมิชลิน แล้วก็ถามเรื่องราคาก็ ค่อนข้างสูงนะครับยางของมิชลินนะครับ ถ้าเปลี่ยนที่ศูนย์ฮอนด้าน่าจะอยู่ประมาณ สองพัน นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่ด้านหน้านะครับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ทั้งคู่นะครับชิวด้านหน้าเป็นสีดำ รูปทรงดีไซน์ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนตัว sport นะครับจะมีสติกเกอร์ sport สีแดงคาดไปด้านหลังด้วยแล้วก็ คำว่า PCX นะครับเป็นสีแดงนะส่วนตัว abs จะเป็นสีรมดำนะครับ สีแดงของตัว sport นะครับจะเป็นสีแดงด้านเหมือนตัว abs เลยนะครับ ไฟท้ายเหมือนกันนะครับเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับยกชุดเลยไฟท้าย ก็เหมือนกันนะครับต่างแค่สติกเกอร์แค่นั้น ดูจากลักษณะก็น่าจะต่างแค่สติกเกอร์นะครับเครื่องยนต์ก็เหมือนเดิมนะครับเป็น อี เอส พี Plus นะครับ เป็นเครื่องยนต์สี่วาล์วนะครับ โช้คหลังเป็นโช้คคู่นะครับเป็นสีดำนะครับ ใช้ใช้ด้วยกันได้นะสองตัวนี้ เบาะนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ ดูนะครับหน้าปัดเรือนไมล์แบบเหมือนกันมาก ทั้งสองรุ่นนะครับ ก็ถือว่าเหมือนกันมากนะ ต่างแค่สติกเกอร์กับสีนะครับ มาดูยางหลังนิดนึงนะครับ ยางหลัง ใช้เบอร์ยางร้อยสามสิบนะครับ ทับเจ็ดสิบขอบสิบสามนะครับ ทั้งสองคันเลยนะครับ ล้อแม็กก็เหมือนกัน เป็นลายมันคล้ายๆตัว วาย นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ส่วนตัว sport นะครับ จะมีตัดแดง นะครับ ด้านใต้พื้นวางเท้าสองข้างนะครับ ส่วนตัว abs ธรรมดาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ความต่างไม่มีอะไรเยอะมากมายนะครับ มาดูราคานะครับ ราคาตัว sport นะครับ อยู่ หนึ่งแสนหกพันบาทนะครับ อันนี้เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ หก สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด ห้า นะครับ ส่ง ไลน์นะครับ อันนี้เฟซสนใจก็มาดูที่ร้านได้นะครับ มีตารางการเอาวันออกรถนะครับ วันรับรถดูตรงนี้นะ วันรับรถนะครับ สีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ย คือมี สองพัน มี หนึ่งหมื่น นะครับ หมื่นเก้าสี่ร้อย นะครับ แล้วก็ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ วันรับรถนี่ตารางการผ่อนประมาณนี้เลย ลองแคปหน้าจอไว้นะครับ อันนี้คือตัว sport นะครับ สีดำด้าน ตัว sport มีสีเดียวนะครับ เป็นสีดำแดงนะครับ นี่มาดูตัว abs นะครับ abs มีสองสีนะ มีสี แดงดำกับเทาดำนะครับ วันรับรถ ก็พอๆกัน ราคาอยู่ หนึ่งแสนห้าพัน บาท ต่างกันอยู่ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับ เนี่ยตัวเนี้ย สองคันเนี้ยครับ ต่างกันอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับ สนใจก็มาดูได้นะครับ ร้านทรงเกษตรยนต์สาขาโคกสูง บัตรรับรถ สองพัน เจ็ดพัน หมื่นเก้า นะครับ สองหมื่นสอง พัน ตารางส่งก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เพื่อสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หรือว่าใครอยากดูตารางการผ่อนรุ่นไหนก็ คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณครับ
Take your shirt off.